โอ้ยตู้เพิ่นว่าหมื่นตัวละหมื่นกว่าเด้อพี่น้อง จักบาทละบักตู้เฮา
อี
โออีเนาะ
ครับ
ตัวแม่พี่น้อง ค่อยตู้ผู้ใดมาขาย
15,700 บาท
เพิ่นว่าราคา15,700พี่น้อง เป็นควายเด้อพี่น้องเด้อควายตู้เด้อ มันมาแล้วไปเลย
สงสัย
เพิ่นว่ามัน
ทรงคืออยู่ได้ 80% อยู่
สงสัยว่าม่านแล้วว่าซั่น ราคา15,500ว่าติ แม่นบ่ล่ะ
700ครับ700
โอ้15,700
ต่อได้อยู่เด้น่ะ500ก็ได้
โอ้เพิ่นว่ายังต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
700เอาไว้ให้ตัวซื้อดอกก็เอาแห้งซื้อ700
เพิ่น ว่า ควายแม่นางเพิ่นว่ามันสมแล้วดิ จะว่าหันบ่ได้ประกันพร้อม15,700ราคาต่อรองเอาห้องห้อยควันพี่น้องเบอร์โทรเฮาเบอร์
061
061
050
050
3734
3734พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาต่อรองเบิ่ง ควายงาม ควายแม่ลูก ห้อยแอมเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่ลูกพี่น้องลูก
48,000
48แม่ลูกพี่น้อง
ต่อรองได้
ลูกผูเนาะ
ลูกกู
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสาม
เพิ่นว่าลูกสามเลยพี่น้อง48,000เลยพี่น้องควายแม่
แปดต่อรองได้
แม่มันสมเองไปนี่
สมแล้ว
แม่ก็สมแล้วพี่น้อง แต่ว่าควายสิได้ลูกหลายเลยเนาะ
ครับ โตสามโตสี่โต
ลูกสามสี่นี่ล่ะพี่น้องสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
135
เพิ่นว่าสูง135ลูกตัวผู้พี่น้องลูกเพิ่นงาม ลูกขาวจุนพูนอยู่ ลูกเพิ่นขาวจุนพูนอยู่ ราคาอยู่ที่
48,000
48,000ราคาต่อได้เนาะ
ครับต่อรองได้
แอมเบอร์โทรเฮาเบอร์
เบอร์โทร 089
089
569
569
3598
3598
ได้แอม
เด้อได้แอมเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง เป็นแม่ลูก
แม่ลูกลูกงาม
งามลูกงามลูก ได้เป็นลูกผูพี่น้อง แม่เพิ่นนี่ ค่อยกับโค้งสางไงพี่น้อง48,000ลูกเขาก็เป็นตัวละหมื่นแล้ว ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยยังช่วยบ่เอาบักลาโอ้ยตายตายตายอย่าเปลี่ยนเด้อบักลาเด้อ โอ้พ่อพันธุ์พี่น้องงามขนาดเลย ลูกของแง่เหรอหัวหน้า
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดเรียบร้อย
เรียบร้อยมันลูกจะจิ้ม
นี่พี่น้องเจ้าของคนน้อยๆนี่ ราคาหลายไปแล้วคนอ่ะ
เอิ้น32
32,000เนาะเป็นพอพันพี่น้อง พอต่ออยู่ได้มึงผู้ใดบอกใหญ่หนึ่งพี่น้อง
นะ
เฮ็ดพอพันได้มีใบเนาะ
นี่ครับ
มีใบมันสูงเท่าไหร่ความสูง
มันก็จะบ่ร้อย สามไปอยู่บ่
เพิ่นว่า103กว่าอยู่เด้ ราคาห้องไว้ราคา32เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าลูกบักเก่าว่าซั่น ถ่ายหางมัน รูปรอพี่น้อง ราคาอยู่ที่32,000
32,000 ต่อได้
ราคาต่อรองได้เนาะห้อยอย่างเนาะซื้อเนาะ
ห้อยจิ้มหน้าสวรรค์
ห้อยจิมพ่อสวรรค์
หน้าสวรรค์หน้าสวรรค์
โอ้หน้าสวรรค์ทั้งบึงกาฬเลยเนาะ
ฮะ
หน้าสวรรค์ทั้งใด
บ้านของข้าผมนะ
โอ้วานค่าหน้าสวรรค์คนมาพี่น้อง ห้อยอย่างเนาะซื้อ
จิ้มจิ้ม
ห้อยจิมเบอร์โทรติดต่อเบอร์
062
0 062
158
158
0578
0578ผู้ใดสนใจได้พี่น้องเด้อพอพันโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เพิ่นว่าราคา32ราคาต่อเอาพี่น้อง ลูกเป็นพอพัน นี่พี่น้องถ่ายมันเพิ่นก็ได้ เฮ็ดพอคุ้มฝูงเฮ็ดพอพันอนาคตพอพันได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
สี่นะครับผมวัดเรียบร้อยแล้วครับผม
วัดสูง134เนาะ
ครับ134ครับ
พี่น้องแข้งขามันไหม
แข้งขาใหญ่นะครับลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้อง
เป็นลูกเก่าเนาะสมแล้วไป
ยังผสมครับกล้วยน้ำสวัสดิ์น้ำนุ่มท่านรนนะครับกล้วยยังน้อยอยู่ครับผม
โอ้เป็นควายยังหน่อยพี่น้อง
แม่นครับแต่มันตัวใหญ่ซื้อได้ครับพี่น้อง
ควายมันใหญ่ เป็นแม่นางแข้งขา
แม่นั่งครับหูเที่ยงครับนิสัยดีครับพี่น้องนี่เปิดเบิ้งเลยครับ หูครับนิสัยดีครับ
อายุเพิ่นได้จักเดือนจักปีแล้ว
ว่ากล้วยปีไปครับพี่น้องยังบ่ฮอด2 ปีนะครับ
เพิ่นว่าควายเพิ่งปีเด้อพี่น้อง
แต่เพิ่นตัวใหญ่ซื้อๆได้ครับผม
เนาะสูงร้อยเท่าไหร่ก็
134ครับ
เพิ่นว่าสูง134
ครับวัดเรียบร้อยแล้วครับผม
เพิ่นวัดมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
หรือพี่น้องจากวัดเบิ้งไหมกับวัดได้ครับผมเป็นอย่าง
เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจว่าวัดใหม่ก็วัดให้เนาะ
ครับผมวัดให้เบิ้งก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าผมวัดมาแล้วนะครับผม
เช็คใหม่ 134 เพิ่น ว่าควายปีกว่าพี่น้องมันหันใหญ่
กล้วยปีไปครับยังบ่ฮอด2 ปีนะครับ
เบิ่งถ่ายมัน
แต่ว่ามันอยากจ่อยอยู่ครับกล้วยกินหญ้าบ่อิ่ม
บ่
ไม่หยังคือบ่อยไปกิน
ปานใดครับกล้วยมันหลายตัว
มันหลายตัว
มันหลายตัวพ่อ
เพิ่นว่า
ครับ กล้วยเพิ่งก็หลายตัวเจ้าของพ่อเพิ่งก็หลายตัวแต่ว่าหางเลิกหางลามดีอยู่ครับพี่น้อง
เป็นแม่นางพี่น้อง
หางฝากเอ็นน้องอยู่ครับหาง
หางไก่น้องอยู่เนาะ
ครับผมนุ่มซีครับพี่น้อง
ตำนี้บ่มี
ตำนี้บ่มีนะครับผม
เพิ่นว่าตำนี้บ่มีว่าซั่นพี่น้อง
หรือพี่น้องจะมีเงินหน่อยก็ซื้อไปเลี้ยงไปค้อมไว้ถ้ามันเป็นเงินแสนให้เนาะครับพี่น้องเนาะ
ขึ้นอยู่พี่น้อง
อนาคตข้างหน้า
ราคาเขาเด้
ราคาผมเปิดไว้ใกล้ๆนะครับเปิดไว้42,000ครับพี่น้อง
42,000 พี่น้อง
ครับ ครับพี่น้องต้องการก็โทรมาสอบถามได้ต่อรองราคาได้จักหน่อยนะครับผม
ผู้ใดสนใจ 42,000นี่ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ยังต่อได้จักหน่อยนะครับจะต่อหลายได้ครับพี่น้องมันจะหลุบมันห้องใกล้ๆนะครับ
ส่งเนาะส่งเนาะ
ส่งอยู่ครับพี่น้องส่งอยู่ครับ
เพิ่นว่าส่งพี่น้อง
คือว่าลอยโลลงมาคือเรารับส่งฟรีให้นะครับผมบ่เป็นอย่างครับ
เพิ่นว่า 100 โลลงมานี่เพิ่นว่า
มันได้บ่ได้ก็ซื้อน้ำใจกันไว้ก็ดีกว่านะครับพี่น้องได้เท่าได้ก็ดีเบิดนั่นแหละครับได้ 200-300 ก็ขายครับบ่ยาก
ส่งฟรี 100 โลพี่น้องเพิ่นว่า
เบิ่งคอแข้งคอขามันใหญ่ดีครับผม
134 ขาใหญ่พี่น้องมึงขามัน
ครับขาใหญ่ครับลูกเก่าเจริญนะครับผม
แข้งขาคัก
แต่ว่า ตำนี้บ่มีครับนุ่มซีครับพี่น้องตัวนี้หางกระเลิกกระลามดีอยู่หรอกครับเพราะเลี้ยงอยู่
นี่บ่มี ราคา 42,000 ราคาต่อรองให้เนาะ
ครับ ถ้าอยากได้มันดีก็เป็นตัวละแสนหมดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะมันจังตัวงามเนาะครับ
ห้องห้อยทุ่มเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ครับ เบอร์โทรติดต่อ088นะครับ
088 534
534 0046ครับพี่น้อง
0046 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องโทรสอบถามได้นะครับเด้อสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคามาเนาะครับผมแกส่งถึงบ้านนะครับ
เจ้าเจริญ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองมาพี่น้อง
กับมันบ่ไก่กับมันไก่กับพี่น้องซอยค่าน้ำมันผมจะเล็กๆน้อยๆกับว่าเป็นหยังครับผม
เนาะ พี่น้อง เป็นจะเอาเลี้ยงสลับบูจากเลี้ยงพี่น้องราคา
เป็นแต่เลี้ยงครับมัน หน่อยเนาะครับพี่น้อง
ตะกี้มันบ่ได้ซ้ำได้40,000 บ่ได้เนาะ
กันพี่น้องอยากให้มันอ้วนมันหยังก็ซื้อ
ซ้ำนี่ละยังสมไง
ห้ามซื้อหัวอาหารให้มันกินเอาครับผมบ่เป็นหยังแต่ว่ามันก็ถ้ามันเลี้ยงแล้วมันอ้วนแล้วเราอันนี้งัวมันได้กินหยังครับ
ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละมันซ้ำนี่มันสิสมไง
แต่งหยังจักอย่างนะครับพี่น้อง
ซ้ำนี่สิสมไง
งัวธรรมศาสตร์นะครับผมแต่ว่าเป็นลูกเก่าชั่วครับผม
มีใบมีหลอดเรียบร้อย
ใบหลอดพันหาบ่เห็นครับแต่ว่าตัวเลือดเอาได้ครับผม
บ่พี่น้องผู้ใดสนใจจังเขามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อลูกตัวผู้เนาะ
พี่น้องตัว
แม่มันนี่สูงเท่าไหร่แม่มันนี่ เพิ่นว่าสูง134พี่น้องลูกจักโตแล้ว โอ้เพิ่นว่าลูกสองแล้ว ลูกได้สอง ลูกสองลูกเป็นลูกผู้พี่น้อง ควายเป็นควายโค้ง ควายโค้งพี่น้อง ควายพันธุ์บานๆเด้อพี่น้องเด้อ ควายบานๆพันธุ์บานๆเท่านี้แหละ แม่เพิ่นนี่สิท้องว่างให้ได้สมหรอกเนาะ สมหรือสมเราไปแม่เพิ่นยังบ่สมพี่น้อง ราคาอยู่ที่
32,000
32,000ของห้อยล้านนี่เนาะ
จ้า
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
087
087
218
218
6052
6052เด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยแม่ลูกพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาหางล้านพี่น้องมาต่อรองน้ำเพิ่นปล่อย
เอาเบิ่งเนี่ยงัวกล้วย
ปล่อย
สายขุนสายเนื้อ
ปล่อยสายขุนเนาะ
อ๋อกล้วยสายขุนสายเนื้อ
ปล่อยผูเบิดได้เนาะ
ตัวผู้ทั้งสอง
ผูทั้งสองพี่น้อง จักบาทละผูนะ
ผู้นี่เอา
อาจารย์ว่า
19 19,000
เอา19,000
ผู้นี่
สองตัวนี่เด้อพี่น้องสองตัว
สองตัว บอกคนโยว่า
สองตัวละ19,000เป็น
ไปไกลว่าได้ส่ง
โอ้ใกล้บ่ไปเนาะ
ไปไกลว่าได้ส่งมัน19
แถวบ้านนี่เอาอยู่แม่นบ่
แถวเฮานี่เอาอยู่
แถวเฮานี่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
3 โล4 โล5โลนี่
ราคาอยู่19,000ราคาต่อรองเอาพี่น้องแต่ว่าส่งบ่เกิน5
19,000 ต่อรองเอา
โล
บ่เกิน5โลส่งบ่เกิน5โล
ห้อยพดว่าส่งบ่เกิน5 โลพี่น้อง อันท่าน
น้ำมันมันแพงเสมอเนี่ย
ถ้ามันกลาย5 โลจูงต่อเอา
ก็มันไกล5โลก็เติมเอาน้ำมันน่ะน้ำมันมันแพง
บ่เติมเอาพี่น้องนึกว่าไล่ลงกับจูงเมื่อ
งั
มาพี่น้องราคา 19,000อ๋อราคา19พี่น้องสองตัว
วกล้วยก็ถือลงเนาะ
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
094
094
227
227
0956
0956พี่น้องนี่ละสองเพิกนี่ละ
เกิน5โลนี่อันต่อราคาอีก
เพิ่นว่าหันเกิน5 โลไปเพิ่มเหมือนราคาน้ำมันเด้อพี่น้อง
โอ้เนี่ยกล้วยว่า
เอากล้วยรัดมาขายบ่ได้ของเฮาบ่ได้ละนี่ มาบ่ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกพี่น้อง โอ้ ลูกตัวแม่หรือลูกผู้ละด้า ลูกผู้เนาะ มันได้ลูกจักตัวแล้ว เพิ่นลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น แม่มันนี่ยังบ่ทันได้เป็นทันได้สมอยู่ดอกเนาะสูงเท่าใดได้วัดไว้บ่ คุณน่ะพี่น้องสูง137พุ่นเด้อ เพิ่นว่า137พี่น้องแต่มันอยู่ในบวกในหนอง แต่ว่าควายกับผิวพรรณดีอยู่พี่น้อง ลูกบอกหยังลูกมันนั่น
แต่ว่าพอ
โอ้ พ่อกลม
ลูกหลอดนี่ละแต่ว่ามันอันนั้น
พอลูกหลอดเนาะแต่มันประมาณลูกพอพันธุ์พอฟาร์มเนาะ พี่น้องราคาเท่าไหร่ก่อนราคาน้องดา ราคา37ราคานี่ต่อรองได้ส่งบ่นี่ ส่งเนาะนี่พี่น้องน้องดา เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์ได้ละบ้านนี่
062
062
167
167
3171
3171เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรมาเลยพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 37,000พี่น้อง37ราคาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นอัน ควายแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อห้องน้องดา ผู้ใดสนใจโทรมาเลยควายไผละหันร่องนี่ ควายไผละ ควายเฮาเนาะจักบาทอะราคาเพิ่น สองตัวนี่บ่ สองตัว <laughs> บ่ นึกว่ามันสองตัว20,000โอ้ พี่น้อง โอ้ สมเราไปเลยนี่ โอ้สมอย่างดีพี่น้องได้ลูกมาแล้วล่ะเนาะ เพิ่นว่าได้ลูกมาแล้วก็สมไปอีกแล้วพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่103บ่ หรือ120 103เนาะเพิ่นว่าสูงอยู่นี่พี่น้อง ราคา37เนาะ เพิ่นว่าราคา37,000สำหรับแม่นี่พี่น้อง อันแม่นี่เศร้าเท่าไหร่แม่นี่ แม่นี่27ม่านบ่นี่ บ่จักพี่น้อง เพิ่นว่า27,000เขาแน่จังหน่อยพี่น้องแต่ว่าแม่นั่น37แม่นี่27,000แต่ว่าแม่นั่นสมแล้วเพิ่นว่า พี่น้อง ราคาต่อรองเลยเนาะ ของท่านรองเนาะฝากเบอร์โทรไปนะ
090
090
858
858
8037
8037อันรองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงนะโทรเข้ามาต่อรองเบิ่งคนพี่น้อง
แม่นางครับพร้อม
ควายแม่นางแม่สมเราไปนี่
อันเพิ่นให้ได้สมนะครับมันขึ้นสองเทื่อแล้วเพิ่นบ่ได้สม
โอ้ สูงเท่าไหร่ครับความสูงเพิ่น
ได้อยู่บ่127 28เนาะประมาณฮอดบ่
ร้อยเศร้าที่เศร้าไปปลายที่ พี่น้อง แต่ว่าบริวัดเนาะ
บ่ได้บัตร
กาเอาพี่น้อง
ประมาณ128เนาะได้อยู่หรอก
นี่พระมาพี่ว่านี่พี่น้อง
120
เป็น
120
มันเคยได้ลูกหรือเปล่า
บ่ได้คนแม่สาวครับ
โอ้แม่สาวแต่ว่าหันสมมาไป
คนแม่สาว อันเพิ่นว่าได้สมครับ
ยังบ่สม
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาอยู่18นั่นเลยครับ
ราคา18,000พี่น้อง
18,000ครับต่อได้คุยได้
ราคา 18,000 ราคานี่ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮู้ครับจับได้บายได้ครับ ครับ
ห้อยแม่พี่น้องห้อยพันธุ์บ้านๆเนาะ
ครับ
ราคา18,000
18ต่อได้อีกครับ
ต่อรองเอาพี่น้องห้อยไผ่ทางบ้านนอนเนาะเบอร์โทรติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 ห้อยไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับหอยไผ่นะครับเด้อ วานอนครับ
ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองมั้งครับครับ
ครับ